มาเก็บดอกเก๊กฮวย ไปทำน้ำชากับเพื่อนๆ สวยมากนะคะ แล้วก็เป็นน้ำชาที่แสนสุดยอดนะคะ น้ำชาดอกเก๊กฮวยนะ เขาจะมาให้เก็บแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ถ้าเขามาแล้วต้องรีบมาเก็บอย่างนี้เขาร่วงหมดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยต้องรีบเก็บเอานะคะ จะต้มแบบสดหรือว่า จะตากก็ได้นะ ตากแห้ง ค่อยต้มก็ได้ค่ะ วันนี้ยายกรไม่เอาเยอะนะ เก็บพอ พอได้ไปทำน้ำชาที่บ้านกินร้อนๆนะ เนี่ย แก้ไขหวัด แก้ไข้แก้ไอได้เด้อดอกอันนี้นะ เขาเป็นยาด้วยนะคะ สวย สวยและเป็นยาด้วยนะคะ นี่ค่ะ มันเกิดขึ้นเอง เพื่อนๆ ไม่ได้มีใครปลูกนะ เขาจะปลูกเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติตรงไหนมันเป็นที่ว่างอะนะ ดอกพวกนี้เขาก็จะเกิดนะคะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ดอกสวยมากนะคะ แล้วก็เยอะอยู่นะ ข้างทางเนี่ยรถมาก็เสียงดังลั่นไปหมดนะ มันอยู่ข้างถนนนี่ค่ะ อือหือ เอาไปค่ะทุกคน เอาแค่นิดหน่อยนะคะ อืม นี่ค่ะ อืมนะ เยอะอยู่นะคะ เยอะเยอะแล้วก็สวยด้วยนะคะ ดอกเก๊กฮวยค่ะ ไปแล้วจ้าที่รัก น้ำชาเก๊กฮวยหอมๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำชา น้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง เพื่อนๆต้องลองแล้วนะคะ อันนี้ยายกรบรรเลงน้ำผึ้งนะคะ Kamillete mit Honey mit honey นะคะ mit honey I make honey in and then we can drink. โอเค ดื่มกันค่ะ มากับเพื่อนๆ น้ำชา ดอกเก๊กฮวยจากป่าธรรมชาติ พร้อมดื่มนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว มีความสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ชาน้ำเก๊กฮวย หอมมากค่ะ มันจะมีความขมนิดๆถ้าเราเอาไว้นานมันจะขมนิดๆนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้มันขมนะก็รีบ เอาใส่ลงไปแล้วก็ปิดไฟแป๊บหนึ่งก็เอาขึ้นแล้วก็อย่าใส่เยอะนะคะ อันนี้คือดอกแห้งมันนะคะ ก่อนตากไว้หอมมากค่ะ แล้วก็ดอกสดนะคะ จะมีดอกสดอีก นี่นะคะ ดอกสดสดๆร้อนๆเก็บมาจากต้นเลยค่ะเพื่อนๆนะคะมีประโยชน์มากมาย ใครยังไม่เคยลองก็ไปเก็บมาทำ ลองดูนะคะ อืม กินร้อนๆยามเช้าดีมาก โอเคค่ะจากลาท่านผู้ชมไปแล้วเด้อค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ